สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมีข่าวที่จะมาบอกครับ ตั้งแต่วันที่ สาม กุมภาพันธ์เดือนหน้าเป็นต้นไปครับ รายการเกี่ยวกับกีฬาวิ่งมาใหม่ ชื่อว่ารายการ Go Faster ครับ ซึ่งที่บอกเนี่ยไม่ใช่อะไรก็คือผมเนี่ยไปเป็น host รายการก็คือไปเป็นพิธีกรรายการแล้วตอนนี้ตื่นเต้นมากเพราะว่าที่เพิ่งถ่ายไปเทปที่แล้ว รู้สึกว่ามีความเป็น รู้สึกว่าพูดกลางไม่ชัดอะรู้สึกแบบทองแดงเล็กน้อยอะไรเงี้ยสัมภาษณ์คนอื่นแต่ไม่รู้ว่าพูดมากกว่าคนโดนสัมภาษณ์หรือเปล่าอะไรเงี้ยคือเดี๋ยวตื่นเต้นมากวันที่สามเทปแรกออกนะครับใครที่ อยากดูรายการนี้ เดี๋ยวไปดูวิทยานก่อน จริงๆเราเท่เหมือนกันนะนี่อย่างไรก็ตามครับรายการนี้นะครับก็เป็นรายการที่แชร์เรื่องราวกับนักวิ่งเพื่อให้แรงบันดาลใจให้กับทุกคนแบบออกไปวิ่งอะไรเงี้ยรับรองว่าสนุกแน่นอนก็มีการแชร์ความรู้เรื่องราวต่างๆ gadget ต่างๆด้วยนะครับต้องรอติดตามครับออกอากาศที่ช่อง True Sport HD สาม หรือ True Vision หกหกแปด นะครับ rerun แม่งแทบทุกวันเลยคือจริงนี่ยังงงอยู่เลยว่าคนเห็นหน้าผมทุกวันนี้เบื่อหรือเปล่าวันเสาร์นะครับหกโมงเช้าวันจันทร์เอาอีกตอนเย็นห้าโมงเย็นวันพุธตอนเที่ยงก็คือกินข้าวยังเห็นหน้าผมวันศุกร์ห้าทุ่ม คือบางทีก็กังวลนะกังวลกังวลนิดนึง คือคือพูดกลางไม่ค่อยชัดอะ I'm from you know outside Bangkok แต่อย่างไรก็ตามนะใครที่มีของ True นะครับช่วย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 ดูเถอะครับเพราะว่าพี่ๆรายการตั้งใจมากส่วนผมเนี่ยก็คือไปไปไปคุย